อะไรคือเส้นแบ่งที่แท้จริง ระหว่างสตาร์ทอัพที่รอดกับที่ร่วง หลายคนอาจจะเชื่อสุดใจเลยว่าเป็นเพราะไอเดีย ไอเดียต้องเปลี่ยนโลกได้ ต้องยิ่งใหญ่ แต่เอาเข้าจริง เออมันอาจจะมีตัวแปรลับที่สำคัญกว่านั้นซ่อนอยู่ก็ได้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ถึงแก่นเลยครับ กับงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า The Development of Entrepreneurs Business Acumen and Startup Skills ซึ่งเขาไปศึกษากลุ่มผู้ประกอบการตัวจริงเสียงจริงในแอฟริกาใต้เลยนะ เพื่อถอดรหัสว่าทักษะสองอย่าง คือความเฉียบคมทางธุรกิจกับทักษะการเริ่มต้น มันส่งผลต่อความสำเร็จยังไงกันแน่
ใช่เลยค่ะ และเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาเฉพาะหัวกะทิจากงานวิจัยออกมาเลย ว่าไอ้ทักษะที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง มันสร้างขึ้นมาได้ไหม และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือทำไมงานวิจัยถึงกล้าฟันธงว่าทักษะพวกนี้ มีค่ามากกว่าการมีโอกาสทางธุรกิจดีๆ ในมือซะอีก เราจะมาหาคำตอบที่มันจับต้องได้ แล้วก็เอาไปปรับใช้กันได้จริง ๆ ค่ะ
ดีเลยครับ งั้นเรามาเริ่มที่คำแรกกันเลย ความเฉียบคมทางธุรกิจ หรือ business acumen ฟังดูเป็นศัพท์ที่แบบสูงสูงๆอยู่ในห้องประชุม มันคืออะไรกันแน่ครับ ใช่แค่เรื่องเก่งตัวเลขหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะมาก ในงานวิจัยนี้เขามองว่ามันไม่ใช่แค่ความสามารถในการอ่านงบการเงินนะคะ แต่มันคือเหมือนเป็นสัญชาตญาณในการตัดสินใจทางธุรกิจที่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี
ผลลัพธ์ที่ดีในที่นี้ก็คือกำไรถูกไหมครับ
ก็คือกำไรนั่นแหละค่ะ มันคือการมองเห็นความเชื่อมโยง ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นนอกบริษัท เช่น ตลาดเปลี่ยนไป คู่แข่งออกสินค้าใหม่ กับสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ข้างใน และที่สำคัญที่สุดเลย คือการเข้าใจภาพรวมทั้งหมด ว่าการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ของเราในวันเนี้ยมันจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อภาพใหญ่ของบริษัทในวันข้างหน้ายังไง มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งของแคปแลนที่อ้างถึงในนี้ ยกให้มันเป็นทักษะสำคัญอันดับสองเลยนะคะ
โห อันดับสองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอันดับหนึ่งคืออะไรครับ
รองจากความเป็นผู้นำแค่เรื่องเดียวเลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วเหมือนเป็นกัปตันเรือเลย ที่ต้องอ่านทิศทางลม ซึ่งก็คือตลาด ดูแผนที่ซึ่งก็คือคู่แข่ง แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าลูกเรือของตัวเอง หรือทีมงานเนี่ยมีแรงพายได้อีกไกลแค่ไหน เพื่อจะตัดสินใจว่าจะกางใบเรือเต็มที่ หรือว่าต้องแวะพักก่อน คือต้องมองครบทุกมิติเลยจริง ๆ แล้วแล้วทักษะแบบนี้มันสร้างกันได้ยังไงครับ จริงเหรอครับที่เขาบอกว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด ผมนึกมาตลอดเลยนะว่าการเรียน เอ็ม บี เอ หรือเข้าคอร์สธุรกิจแพงๆเนี่ย คือทางลัดสู่การมีทักษะนี้ซะอีก
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่างานวิจัยนี้ชี้ไปในทางตรงกันข้ามเลย เขาบอกว่าการเรียนจากแบบจำลองธุรกิจในห้องเรียนนะคะ มันมีจุดอ่อน
อ๋อ เพราะว่ามันควบคุมได้หมดทุกอย่างไม่เหมือนโลกจริง
ใช่เลยค่ะ ทุกอย่างมันถูกเซตไว้หมด แต่โลกจริงมันวุ่นวายกว่านั้นเยอะ คนที่เขาไปสัมภาษณ์มาในงานวิจัยนี้ ส่วนใหญ่เลยนะคะ บอกว่าทักษะพวกเนี้ยมันเรียนรู้กันผ่านการลงมือทำแล้วกลับมาคิดทบทวน หรือที่เรียกว่า doing and reflecting อะค่ะ
ลงมือทำแล้วกลับมาคิด
พลาดคือส่วนที่สำคัญที่สุดของการเรียนรู้
เจ็บแต่จริงนะครับ
จริงค่ะ สอง คือการมีพี่เลี้ยงหรือ mentorship ที่คอยชี้แนะ และ สาม คือการเรียนรู้แบบไม่สิ้นสุด อ่านหนังสือคุยกับคนเก่งๆ เปิดหูเปิดตาตลอดเวลาค่ะ
แบบนี้ก็กลายเป็นว่าคนที่เคยเจ๊งมาก่อนอาจจะมีทักษะนี้มากกว่าคนที่เรียนจบเกียรตินิยมอีกเหรอครับเนี่ย
มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ
แล้วมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ กว่าจะรู้สึกว่าตัวเองเฉียบคมพอที่จะนำทัพได้ มีตัวเลขบอกไหม
คำตอบหลากหลายมากเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้า เดือนไปจนถึง ห้า ปีก็มี
โห กว้างมาก
กว้างมากค่ะ แต่สิ่งที่ทุกคนพูดตรงกันคือมันเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันจบสิ้น ไม่ใช่เรียนจบแล้วได้ใบประกาศมาแล้วจบกันไป สิ่งที่สำคัญกว่าระยะเวลาก็คือการรู้ตัวให้เร็วที่สุดว่าเราอ่อนตรงไหน จะได้รีบไปอุดรูรั่วนั้นค่ะ
ประเด็นนี้คมมากครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอถามคำถามจี้ใจดำเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
สมมุติว่ามีโอกาสทางธุรกิจ ระดับเมกะโปรเจกต์หล่นมาตรงหน้าเลย แต่คนที่จะทำยังขาดความเฉียบคมทางธุรกิจ โอกาสนั้นจะช่วยกลบจุดอ่อนนี้ได้ไหมครับ
งานวิจัยให้คำตอบแบบไม่เลียวหน้าเลยค่ะว่า ไม่ได้
โห
ผู้เข้าร่วมวิจัยแทบทุกคนเชื่อว่า โอกาสที่ดีแค่ไหนก็ตาม ก็ยังต้องการคนที่มีความเฉียบคมในการทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ มีประโยคนึงในงานวิจัยที่คิดว่ามันคือหัวใจของเรื่องนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าการขาดความเฉียบคมทางธุรกิจ สามารถทำลายโอกาสที่ดีที่สุดได้ ในขณะที่ความเฉียบคมที่เพียงพอสามารถเปลี่ยนโอกาสธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้
โห ประโยคนี้แรงแต่จริงมาก หมายความว่าถ้าเราเอาไอเดียระดับพันล้านไปให้คนที่ไม่พร้อม ไอเดียนั้นก็อาจจะล้มเหลวได้ แต่ในทางกลับกัน คนที่มีฝีมือจริง ๆ อาจจะหยิบธุรกิจร้านกาแฟธรรมดาธรรมดา มาทำให้กลายเป็นอาณาจักรได้เลย มันคือเรื่องของคนมากกว่าไอเดียอย่างสิ้นเชิงเลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือเรื่องของการนำไปปฏิบัติหรือ implementation ล้วนๆเลย
พอพูดถึงเรื่องการนำไปปฏิบัติ ก็น่าจะเชื่อมโยงมาถึงทักษะส่วนที่ สอง พอดีเลยใช่ไหมครับ คือทักษะการเริ่มต้น เพราะช่วงเริ่มต้นนี่แหละคือบททดสอบของการลงมือทำของจริงเลย งานวิจัยบอกว่าช่วงเนี้ยมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและวุ่นวายสุดๆ ปัญหาหลักๆ ที่คนส่วนใหญ่เจอคืออะไรครับ
มีทั้งปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ กับปัจจัยภายในที่มาจากตัวผู้ประกอบการเองเลยค่ะ ภายนอกก็พวกกฎระเบียบยุ่งยาก การต้องไปสู้กับเจ้าตลาดเดิม หรือปัญหาคลาสสิกอย่างการขาดเงินทุน ขาดคน แต่ที่น่าสนใจคืองานวิจัยให้ความสำคัญกับปัจจัยภายในไม่แพ้กันเลยนะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น ความสามารถของผู้ประกอบการในการรับมือกับความไม่แน่นอน ความกล้าที่จะฟันธงตัดสินใจ ความอึด ความทน และการมองเห็นภาพฝันหรือวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนท่ามกลางหมอกควันค่ะ
ในช่วงที่ทุกอย่างยังเป็นเหมือนพายุหมุนแบบนี้ อะไรคือสิ่งแรกที่ผู้ประกอบการต้องยึดไว้ให้มั่นที่สุดครับ
สิ่งที่ผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์ทุกคนเน้นย้ำเหมือนกันหมดเลยก็คือ คุณค่าที่นำเสนอ หรือ value proposition ที่ชัดเจนค่ะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่การพยายามสร้างผลิตภัณฑ์ที่เจ๋งที่สุดนะคะ
ครับ
แต่ต้องเป็นการสร้าง solution ที่แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริง และที่สำคัญคือลูกค้ายินดีควักเงินจ่าย value proposition ไม่ใช่แค่บอกว่าของเราดีกว่ายังไง แต่คือการตอบให้ได้ว่าทำไมลูกค้าต้องแคร์ อย่าง Grab เนี่ยเขาไม่ได้ขายแอปเรียกรถ แต่เขาขายความสะดวกสบาย และความปลอดภัยในการเดินทาง นั่นคือคุณค่าที่คนยอมจ่ายเงินให้ค่ะ
เข้าใจเลย คือต้องตอบให้ได้ก่อนว่าเราขายอะไรกันแน่ในสายตาของลูกค้า เหมือนที่มีผู้ประกอบการคนหนึ่งในงานวิจัยบอกว่า สตาร์ทอัพสาย tech หลายเจ้า มัวแต่หลงรักเทคโนโลยีของตัวเอง จนลืมไปถามลูกค้าว่าเขาอยากได้หรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ นั่นคือกับดักที่ใหญ่มาก แล้วก็ยังมีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการเข้าใจตลาดและคู่แข่งให้ถ่องแท้ก่อนลงสนามจริง
อินต้อง agile เขียนแผนเป็นเล่มๆไปก็เสียเวลาเปล่า ในงานวิจัยนี้เขามองต่างออกไปเลยเหรอครับ ว่าทำไมมันถึงยังสำคัญอยู่ มองต่างออกไปจริง ๆ ค่ะ แต่มุมมองของเขาน่าสนใจมาก ผู้ประกอบการกลุ่มนี้ได้ได้มองว่าแผนธุรกิจเป็นคัมภีร์ที่ต้องทำตามทุกตัวอักษรนะคะ อ้าว แล้วเขามองว่าเป็นอะไรครับ
พวกเขามองว่ามันเป็นเหมือนเครื่องมือจัดระเบียบความคิด ที่บังคับให้เราต้องคิดให้รอบด้านเกี่ยวกับไอเดียของตัวเอง และเป็นเหมือนเข็มทิศที่ช่วยกำหนดทิศทางในช่วงแรก แต่แต่เป็นเข็มทิศที่ต้องพร้อมจะปรับเปลี่ยนเส้นทางได้ตลอดเวลาเมื่อเจอข้อมูลใหม่ๆจากตลาด การไม่มีแผนเลยก็เหมือนการออกทะเลโดยไม่มีเข็มทิศนั่นแหละค่ะ
อ๋อ คือมันเป็นเครื่องมือสำหรับตัวเราเองมากกว่าจะเป็นเอกสารส่งใคร เหมือนเป็นกระบวนการคิดมากกว่าผลลัพธ์สุดท้าย แบบนี้น่าสนใจมากเลยครับ แล้วในงานวิจัยได้ list ข้อผิดพลาดสุดคลาสสิกที่มือใหม่มักจะทำในช่วงเริ่มต้นไว้บ้างไหมครับ
มีหลายข้อที่เจ็บๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ข้อแรกสุดที่คนพูดถึงเยอะ คือการจัดการคน
เรื่องคนนี่คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะการจ้างคนผิด เช่นดึงเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่ไม่มีทักษะที่จำเป็นเข้ามาทำงาน เพียงเพราะความเกรงใจ
อืม
ข้อ สอง คือการตัดสินใจที่ช้าเกินไป ลังเลจนเสียโอกาสสำคัญ และข้อสุดท้ายที่น่าคิดมากคือ การหลงระเริงหรือฉลองความสำเร็จเร็วเกินไป
หมายถึงยังไงครับ
พอได้เงินทุนรอบแรกก็จัดปาร์ตี้ใหญ่โต แต่ลืมไปว่านั่นแค่จุดเริ่มต้น มีคำพูดหนึ่งที่ชอบมากจากในงานวิจัย เขาบอกว่าการเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเป็นงานที่ต้องใช้ความรัก มันคือการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน และการปลีกตัวออกจากแรงกดดันทางสังคม มันสะท้อนภาพชัดเลยว่านี่คือการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตรค่ะ
ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับ เป็นกับดักที่ดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่ส่งผลกระทบมหาศาลได้เลย พอเราเอาทั้งสองส่วนมาต่อกัน ทั้งความเฉียบคมทางธุรกิจกับทักษะการเริ่มต้น บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เรากลั่นออกมาได้จากงานวิจัยชิ้นนี้คืออะไรครับ
หัวใจที่ใหญ่ที่สุดเลยคือทักษะทั้งสองอย่างนี้ ไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิดค่ะ แต่มันคือสิ่งที่ต้องเรียนรู้และสร้างขึ้นมา
สร้างขึ้นมา
ใช่ค่ะ แล้ววิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนสี่เหลี่ยม แต่อยู่ในสนามจริง งานวิจัยเน้นคำว่า experiential learning หรือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์หนักมาก ทั้งการมีพี่เลี้ยงคอยประกบ การเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองและคนอื่น และที่น่าสนใจมากคือ มีหลายคนแนะนำว่าให้ไปทำงานในอุตสาหกรรมนั้นๆ ก่อน
อ๋อ ไปเป็นลูกจ้างเขาก่อน
ใช่ค่ะ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และ connection ก่อนจะออกมาลุยเอง
มีข้อเสนอแนะหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเหมาะกับหลายคนมากเลย คือการลองทำธุรกิจเล็ก ๆ เป็นโปรเจกต์ข้าง ๆ ไปพร้อมกับงานประจำก่อน เหมือนเป็นการซ้อมมือก่อนลงสนามจริง ลดความเสี่ยงได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นวิธีสร้างทักษะที่ฉลาดมาก และมันยังเชื่อมโยงไปอีกประเด็นที่สำคัญ คืองานวิจัยนี้ได้ทลายภาพผู้ประกอบการอัจฉริยะ ที่ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวแบบที่เราเห็นในหนังไปเลยค่ะ
จริงด้วย ไม่มีใครพูดถึงการเป็น one man show เลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ ทุกคนเน้นเรื่องความสำคัญของการมีทีมที่ดี การกล้าขอความช่วยเหลือเมื่อถึงทางตัน และการสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง มีกลยุทธ์ลดความเสี่ยงอันหนึ่งที่คิดว่าฉลาดมากๆเลย คือมีผู้ประกอบการคนหนึ่งแนะนำว่า ในช่วงแรก อย่าเพิ่งกระโดดเข้าไปแข่งกับผู้เล่นรายใหญ่ตรงๆ แต่ให้หาทางเป็นพันธมิตรกับเขาแทน
โอ้โห
ซึ่งมันคือการใช้ทรัพยากรของคนอื่นมาช่วยพัฒนาทักษะ และสร้างฐานที่มั่นคงให้ตัวเองก่อน ถือเป็นการคิดนอกกรอบที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
วันนี้เราเดินทางกันตั้งแต่การทำความเข้าใจทักษะที่ดูเป็นนามธรรมอย่าง ความเฉียบคมทางธุรกิจ ไปจนถึงขั้นตอนและกับดักที่จับต้องได้ของการเริ่มต้นธุรกิจ ซึ่งข้อสรุปทั้งหมดชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า ความสำเร็จมันไม่ได้มาจากไอเดียลอยๆ แต่มันมาจากทักษะที่ผ่านการเรียนรู้ และฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดสำหรับทุกคนที่กำลังคิดจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือไม่ก็ตามนะคะ ในเมื่อหัวใจสำคัญคือการเรียนรู้จากประสบการณ์และความล้มเหลว นี่คือประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อค่ะ เราจะสามารถสร้างสนามทดลองที่ล้มเหลวได้อย่างปลอดภัย หรือ Safe Sandbox เพื่อสร้างทักษะเหล่านี้ขึ้นมาก่อนที่จะเอาบ้านเอารถไปเสี่ยงในสนามจริงได้อย่างไรบ้าง นอกจากการเริ่มทำธุรกิจเล็ก ๆ ขณะยังทำงานประจำ มีกิจการขนาดเล็กรูปแบบไหนอีกที่สามารถเป็นเหมือนโรงฝึกส่วนตัว เพื่อพัฒนาความเฉียบคมทางธุรกิจและความแข็งแกร่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จในระยะยาวได้คะ